สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบิว กัลยาณีขายทองร่วม60 บาทนำเงินผ่อนค่ารถค่าบ้านประทังชีวิตบิว กัลยาณีเปิดใจยอมรับหลังเจอโควิดเพราะไม่มีงานสำรองพอขาดรายได้ก็ต้องเอาสมบัติเก่ามาใช้ตอนนี้เอาทองออกมาขายรวม60 บาทแล้วเพราะค่าบ้านค่ารถก็เกือบแสนแล้วจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้หลายอาชีพต้องเจอกับผลกระทบอย่างมากไม่เว้นแม้แต่นักร้องชื่อดังอย่างบิว กัลยาณีที่เปิดใจหลังเจอสถานการณ์โควิดถึงกับไม่ทันตั้งตัวไม่มีสติเพราะไม่มีงานสำรองพอรายได้เป็นศูนย์ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อซึ่งเธอได้เล่าว่าค่าใช้จ่ายของเราต่อเดือนอยู่ในหลักแสนพอขาดรายได้ช่วงโควิดนี้ต้องเอาสมบัติเก่ามาใช้อย่างเดียวขายของทางออนไลน์ก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างแม่ค้าเยอะแต่คนซื้อน้อยซึ่งรายรับแค่หลักร้อยมันไม่พอรายจ่ายต่อเดือนและในช่วงที่เจอเอาเงินเก็บและทองที่ซื้อเก็บไว้ที่เราคำนวณเอาไว้แล้วว่าในช่วงบั้นปลายชีวิตถ้าเกิดงานมันน้อยลงหรือไม่ได้เป็นนักร้องแล้วส่วนนี้จะพอใช้ถึงเราแก่แต่ตอนนี้ด้วยความที่เพิ่งซื้อบ้านมาได้2 ปีและรถคันใหม่ก็ยังผ่อนไม่หมดจึงต้องเอามาผ่อนตรงนี้ก็เลยหมดไวและตอนนี้ได้เอาทองออกมาขายรวม60 บาทแล้วราคาบ้านกับค่ารถก็เกือบแสนแล้วยังมีค่ากินค่าน้ำค่าไฟแต่ก็พยายามติดต่อกับทางธนาคารเพื่อที่จะขอลดแต่มันก็ทำได้แค่เลื่อนจ่ายดอกเบี้ยยังต้องจ่ายเหมือนเดิมซึ่งเราอดทนแบบนี้เพื่อที่จะจ่ายแบบปกติดีกว่าเมื่อถามว่าหาทางออกอย่างไรด้านบิวเองได้เผยว่าตอนนี้มีการปรับมาตรการเวลาไปถ่ายรายการแล้วปลอดภัยมากขึ้นก็มีไปถ่ายรายการบ้างแต่คือน้อยมีรับรีวิวของชาวบ้านของกินแต่เรียกว่าช่วยจะดีกว่าเพราะรายได้แทบไม่เข้าเลยก็เลยต้องขายสมบัติไปเหมือนเดิมแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็จะกลับมาอยู่บ้านค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ